มาแล้วครับทุกคน DOORS FLOOR ทู Teaser Trailer เป็นอัปเดตที่กำลังจะมานะครับ แล้วก็เปิดให้เราเข้าไปดูกันได้เมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้ว โดยวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง เดี๋ยวจะแกะออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับทำให้ทุกคนได้ดูรายละเอียดต่างๆ ว่ามันสำคัญอย่างไร มีประเด็นตรงไหนบ้างที่เราจะต้องรู้นะครับ ว่ากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเค หลังดูจบแล้วเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่ผมบอกเลยนะครับว่ามันน่าสนใจ เนื่องจากว่าตัวเกมในรอบนี้นะครับ ขอปิดเสียงก่อน ครั้งนี้เราจะเห็นว่ามันเป็น เหมืองนะครับที่เราลงมา และด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะต่อกับรอบที่แล้วด้วยนะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่ผมค่อนข้างสนใจคือทำไมอายไปอยู่ตรงตรงนั้นล่ะครับ แล้วคุณเห็นอะไรไหมมันมี ตู้ สองแบบนะครับที่วางเรียงกันไว้กับเสาหิน ซึ่งไอ้เสาหินนะครับที่อยู่ข้างๆตู้เนี่ยจะต้องมีอะไรแน่นอนครับ เออ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่สำคัญ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะต่อ มันจะต่อกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนจบภาคแรกเราตกลงมาใช่ไหม แล้วพอมาภาคเนี้ยเราก็ต่อกันเลยครับ ตัวละครของเรามีชีวิตรอดออกมาได้นะครับผม จุดตรงนี้ที่ผมสนใจนะครับ คือกระเป๋า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ กระเป๋านะครับ หาฉากเนี่ย คุณเห็นไหม เราสะพายกระเป๋านะครับ ผมเลยคิดว่าครั้งนี้น่าจะมีการเก็บไอเทมที่มากขึ้น และการใช้กระเป๋าก็จะต้องมีบางอย่างถูกเพิ่มเข้ามา บางคนอาจจะงงนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถเก็บพวกโคมไฟ ไม่ใช่โคมไฟสิเทียน ไฟฉาย pick lock อะไรแบบนี้ก็ได้อยู่แล้วหรือเปล่า แต่ผมมองว่าการที่มันมีกระเป๋าเนี่ย มันจะต้องมีไอเทมที่มากกว่าของเล็กๆน้อยๆพวกนั้นนะครับ เออ แล้วคุณลองมองดีๆเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะครับผม เห็นป่ะตอนที่เขาเลื่อนมาเนี่ย มันจะมีดอกไม้มีหนาม แล้วก็มีโอ้มันก็ไวเหลือเกิน เนี่ยเห็นไหม มันจะมีเหมือนเป็น pick อ่า ไม่ใช่ pick lock pickaxe วางอยู่นะครับผม ใช่ มันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างนะครับ เออ มันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างแหละ เดี๋ยวผมค่อยมาแกะอีกทีนึงในวิดีโอถัดไปนะครับ วิดีโอนี้แค่เอามาเหมือนว่า reaction ให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้ทางผู้สร้างเกม Doors เนี่ยเขาปล่อยออกมาแล้วนะครับ กับ DOORS FLOOR ทู สุดท้ายเขาก็ยอมใช้ชื่อนี้นะครับผม หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอย่ามาเรียกว่าเป็น DOORS FLOOR ทู เขาไม่ยอมนะครับ ก็อาจจะเพราะว่าตัวผู้สร้างเนี่ยเลิกอินดี้แล้วนะครับ เพราะแต่ก่อนเวลามีแฟนเกมนะครับ ไปตั้งคำถามหรือพูดคุยประเด็นต่างๆเนี่ยเขาจะชอบบอกว่า เอ้ย ถ้าคุณเรียกชื่อนี้ เราจะไม่ใช้ชื่อนี้ เราจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เออ แล้วนี่ก็มีค้างคาวออกมาด้วยนะครับ ดู แต่จะเป็นค้างคาวแบบไหน อาจจะเป็นมอนตัวใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นฉากจบจากภาคแรก เออ มันมีเครื่องทำปั่นไฟด้วยนะ เห็นปะด้านขวาเนี่ย ตัวละครเรา มีโต๊ะ มีของอะไรพวกนี้ แต่ผมสงสัยว่าเราจะลงมาข้างล่างนี้ทำไมนะครับ ส่วนวันที่เขาเรียกว่าอะไร วันที่จะปล่อยตัว DOORS FLOOR ทู ออกมาเนี่ย เขาบอกว่า coming soon นะครับ ก็คือยังไม่แน่นอนนะ เร็วๆนี้ แต่ว่าเขาบอกว่า full trailer เขาบอกว่า เนี่ย วิดีโอตัวเต็มจะมาหลังจากเดือนนี้นะครับ this month เดี๋ยวก็มาแหละครับ คิดว่าไม่เกิน สอง เดือน เดี๋ยวก็โผล่แน่นอนแหละ เอาโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปหน้าดีกว่านะครับ เพราะคลิปนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้ เนื่องจากว่าวิดีโอยังไม่ได้แกะออกมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย